อ่ะ
ขยับหน่อยว่า
อ่ะ อันนี้เป็น behind the scene เนาะ
อืม
อ่ะวันนี้เนี่ยเราก็เอ่อได้มาสัมภาษณ์ผู้บริหารของชะอำเดอลาแมร์นะ เราก็มีกล้องสามกล้องเลยนะ สวัสดีค่ะ อ่ะให้แนะนำได้เลย
สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้บริหารโรงแรมชะอำเดอลาแมร์ศรีสุดาเพิ่มพูนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออ้อค่ะ
ก็ที่นี่เขาเรียกอะไรคุณนายอ้อ
อ๋อ คุณนายอ้อ
อ่ะอ่ะคุณนายอ้อ
ค่ะ
ก็ทราบว่าเป็นภริยาท่านรองผู้ว่า ท่านอะไรเอ่ย
ท่านสมศักดิ์ค่ะ
ท่านเสริมศักดิ์นะอ่ะซึ่งเราก็เคยสัมภาษณ์กันมาแล้วเนาะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเราก็ออกสื่อหลายช่องเหมือนกันนะ
ค่ะ
อ่ะไหนๆมาเยี่ยมแล้วให้คุยเรื่องโรงแรมดีกว่า
ค่ะ
ว่าเรามีกี่ห้อง
อ๋อ ของเราเป็นโรงแรมบูติกนะคะ
ค่ะ
มี สิบสอง ห้องค่ะ
ค่ะ
สิบสอง ห้องนี่คือ คือเป็นห้อง เขาเรียกห้องอะไร
มันมี superior มี twin
Superior ค่ะค่ะ
มีห้องคู่ห้องเดียว
ค่ะ ค่ะ
นะ เรารับได้เต็มที่ก็คือประมาณ เอ่อ สี่สิบคนได้เนาะ เพราะว่ามันห้อง twin ไง
สี่สิบคน ได้ได้ค่ะได้
ยี่สิบห้อง
ได้
นะ แล้วเราก็มีโรงแรมในเครือด้วยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ มีในเครือแล้วก็มีบ้านพักพูลวิลล่าค่ะ
ใช่ไหมที่พี่รู้ ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าที่นี่ไม่พอเราก็สามารถจะ
ค่ะ
ไปที่บ้านพักพูลวิลล่าได้
ได้ค่ะได้ค่ะ
ใช่ไหมฮะ โรงแรมเนี่ยนะที่นี่ดีมากเลยเพราะทราบว่าอยู่ติดย่านอะไรเนี่ย ของขายเยอะมากเลย
อ๋อ ด้านนี้เป็นถนน จะเรียกถนนคลองเทียนนะคะ
อืม
ก็จะมีอาหารเยอะมากหลากหลายนะคะแล้วก็ใช่
จ้ะ สั่งได้หมด
แล้วก็ร้านอาหารดัง ๆ นะคะ
ใช่
แล้วก็อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลชะอำ
ค่ะ
ไม่ ไม่ไกลมากนะคะ แต่ไม่ได้ติดนะคะ
อ่าฮะ
<chuckles>
อ่ะพูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวนะ
ค่ะ
ชะอำเนี่ยคนก็มาเที่ยวเยอะนะ
เยอะค่ะ
เออนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีแพ็กเกจพิเศษ
ค่ะ
เราขายเท่าไหร่ดีสำหรับคนไทยสักสิบคนสิบห้าคน
สิบ คน สิบห้า คน
เราก็มีรถรับส่งมาจากกรุงเทพเลยเนาะ
ค่ะ ถ้ามาลงรถไฟ
แล้วก็
อย่างเงี้ย เดี๋ยวเราสามารถไปรับได้
อ่าแต่ถ้าเราเขาเหมารถมาเองนะเราก็มีแพ็กเกจขาย
ค่ะ
นะก็มีอาหารเช้ามีห้องพักพาไปเที่ยว
มีอาหารเช้า มีห้องพักพาไปเที่ยว แล้วก็
แล้วเย็นเรามีคาราโอเกะ
มีคาราโอเกะรับรองนะคะ
อ่า
แล้ว แล้วเรา เราจะมีกาแฟเครื่องดื่มเนี่ยชากาแฟ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
ก็ดื่มตลอดเลยค่ะ ไม่ ไม่อั้นค่ะ
เรียกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่ค่ะ อยู่ตอนไหน อยากดื่มตอนไหนไปได้ตลอดเลยค่ะ
คุณ แต่คาราโอเกะนี่เราเที่ยงคืนสิ
ค่ะ
ไม่ไหวอ่ะ
เที่ยงคืนถึงเที่ยงคืนค่ะถึงห้าทุ่ม
เพราะว่านักร้องก็
หรือเที่ยงคืน
วี ไอ พี หมดนี่ได้ข่าวสาวสวย
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
อ่าโสดบ้างไม่โสดบ้าง
โสดบ้างไม่โสดบ้าง
มาสลับกันร้องนะ
เขาเรียกว่าเอาสำหรับคนที่รักเสียงเพลง
อ่ะ
ชอบร้องเพลง
อ่าเพราะว่าจริงๆแล้วคุณอ้อเนี่ยเธอร้องเพลงเพราะมากหลังจากที่เราได้โหลด
รีแลกซ์
YouTube ไป
ค่ะ
คนถามว่านี่นักร้องหรือเปล่าจริงๆก็เป็นเจ้าของนี่ที่ล็อบบี้พี่ชอบมากเลยคุณเอาที่ไหนมาแต่งอ่ะ
ชอบร้อง อ๋อ ซื้อหลากหลายค่ะ ซื้อไปทางเหนือ
แสดงว่าตัวเองชอบ
ต่าง ค่ะ
ใช่ไหม
ชอบ
ที่ห้องห้องนอนสวยมากอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มาเรียกว่าเราก็ไม่ได้คิดแพงอะเนาะเราจะขายแพ็กเกจ
ไม่ ที่นี่ไม่แพงเลยค่ะ
แพ็กเกจเราเนี่ยก็จะทำร่วมกับบริษัท เอ็น เค Express Travel ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ที่คุณอ้อก็ทำแพ็กเกจร่วมกันนะ ใครที่มี สิบ คน สิบห้า คนนะคะก็สามารถโทรมาได้ที่บริษัท เอ็นเค
ได้
Express Travel นะคะ ศูนย์ แปดหนึ่ง
ค่ะ
เก้า แปด สี่ ห้า แปด ห้า หก เราจะมีแพ็กเกจขายร่วมกับโรงแรมชะอำเดลาแมร์เนาะ
ที่นี่สามารถจัดประชุมเล็ก ๆ ได้นะคะ ยี่สิบสามสิบ คนถึง สี่สิบ คนก็ได้ค่ะ
เพราะห้องเนี้ยห้าสิบคนพี่ว่าได้เนาะ
ได้ค่ะ ได้ๆรับไว้แล้ว
อาหารอร่อยมาก
ค่ะ
ไอ้ที่เต็งๆก็มีขนมจีนปลาร้าน้ำยาปลาร้า
จีน น้ำยาน้ำยา ปลาร้า น้ำยาป่าค่ะ <chuckles>
ไม่ขนมจีนน้ำยาปลาร้านี่รู้สึกว่า
อันนี้ปลาร้า ปลาร้าหล่นนะคะ ปลาร้า
ไม่ฮะเรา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 จะมีเอ่อเจ้าของผลิตภัณฑ์หน้าคุ้นๆน่ะ
อ๋อ Nancy แซ่บเว่อร์ค่ะ <chuckles>
แนนซี่แซบเวอร์ไง เขาก็จะมาให้คุณน่ะทำขนมจีนน้ำยาปลาร้าให้เขา
อ๋อจ้ะ
ซึ่งถือว่าเป็นสูตรเด็ดของชะอำเดลาแมร์เนาะ
ใช่ ค่ะ แต่ของเขาอร่อยจริง
แล้วก็
ๆ นะคะ ปลาร้า ลองแล้วค่ะ
แล้วก็เราก็จะมีให้แล้วก็มีอะไรนะอาหารเยอะอะเจ็ดอย่างอ่ะ
อาหารเยอะ ค่ะ
แล้วก็มีคาราโอเกะด้วยนะคะแล้วก็มีรถรับส่ง
ค่ะๆ ค่ะ
กรุงเทพถึงโรงแรมแล้วก็พาทัวร์ไปด้วย
ค่ะ
ในราคาพิเศษให้เขาโทรมาดีกว่าเนาะบริษัท
ได้ๆๆ
เอ็น เค Express Travel ศูนย์
ค่ะ
แปด หนึ่งเก้า
ค่ะ
แปด สี่ ห้า แปด ห้า หก
ค่ะ
หรือจะโทรจองโรงแรมก็ได้ราคาเท่ากัน
ค่ะ ๆ
นะเพราะว่าเราทำเขาเรียก joint venture กันนะคะเบอร์คุณอ้อเบอร์อะไรคะ
ค่ะ ค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก เจ็ด สาม แปด แปด ห้า ค่ะ
ชื่อโหเบอร์สวยมาก
โรงแรมชะอำ เดอลาแมร์นะคะ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยโทรมาได้เลยนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยเราก็เอ่อได้ไปดูห้องแล้วนะคะเขามีคาราโอเกะเครื่องเสียงก็ดีมากเลยคุณอ้อ
ค่ะ เครื่องเสียงที่นี่เพราะมากค่ะ <chuckles> ค่ะ
นะ เจ้าของนี่ก็ร้องเพลงทุกวัน
โอ้โฮ
<laughs>
ไม่ เป็นคนชอบร้องเพลงค่ะ ชอบ ชอบเสียงเพลง
เพราะว่าเขาร้องเพลงเพราะมากเลยนะก็จริงๆแล้วเราจะมีเพื่อนฝูงมาประจำใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ที่นี่เป็นคาราโอเกะที่เอาไว้รับรองเพื่อนฝูง
อ่า ค่ะ
ค่ะ ไม่ได้เปิดทั่วไป
อ่าฮะอ่าฮะค่ะ
ค่ะ สำหรับเพื่อน ๆ ค่ะ
ค่ะก็เอ่อรายการเอ่อ Fasai skyblue channel เรา on air ทั่วโลกนะคะแล้วก็ตอนนี้เราก็ไลฟ์สดแฟนคลับทั่วประเทศด้วยมีอะไรอยากให้คุณอ้อให้กำลังใจคนที่เขาหมดหวังอ่ะในชีวิตอ่ะว่าให้เขาต่อสู้ยังไงในย่านในยุคที่เศรษฐกิจเป็นแบบนี้เชิญเลยค่ะ
อ๋อ ค่ะ ก็ขอให้กำลังใจกับคนที่แย่ ๆ กับคนที่ช่วงเศรษฐกิจตกต่ำไม่ใช่เศรษฐกิจตกต่ำ
จ้ะ ค่ะ
คือมันช่วงโควิด ทุกอย่างปิดตัวลงหมด แม้กระทั่งเราเองก็ก็แย่เหมือนกัน
ใช่ใช่
แต่ว่าเราสู้ไงคะ คนเราถ้ามีใจสู้อย่าท้อถอย
อืม
แค่นี้ก็ไปเดินหน้าได้แล้วค่ะ
ใช่ใช่ก็รายการเราเนี่ยนะคะก็จะต้องมอบผลิตภัณฑ์นะคะเอ่ น้ำปลาร้าปรุงสุกนะคะ แนนซี่แซบเวอร์ ให้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะคะ ซึ่งทราบว่าชอบก็เลยนำมาให้นะคะ ก็สิบสายแรกโทรเข้ามานะคะ เรามีส่วนลดพิเศษ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับห้องพักที่ ชะอำเดอลาแมร์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งผู้บริหารคือคุณอ้อนะคะ ก็จะเป็นผู้มอบให้นะคะ
เรียนเชิญนะคะ
ค่ะ ก็รายการในวันนี้สนับสนุนโดยชะอำเดอลาแมร์
ค่ะโรงแรมชั้นเดียว
อำเภอชะอำ
ค่ะ
นะคะ
ถนนคลองเทียนค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เราก็จะมี voucher ด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ลูกชายแกล้งนะคะ
ถูกแกล้งแล้ว วันนี้เป็น behind the scene นะคะ โอเค
ตอนนี้อะไรปิด แบตต่ำค่ะ แบตแบตต่ำ ปิดนะคะ
อันนี้มันยังไม่ปิด <laughs> ลูกชายเก้
อันนี้ก็ไม่ได้ปิดนะคะ
ไม่แบบมันไม่มี อันนี้เดี๋ยวพี่จะถ่ายตรงนะ